มือกลางออกระดับไหล่ หันหน้าไปด้านซ้าย คอบ่าไหล่และใจผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ เราต้องดึงอย่างนี้นะ เข่าลอยนิดหน่อยช่างมัน มันจะได้โดนตรงพวกหัวไหล่ แต่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แล้วเนอะ มันเหมือนยืดออกไปตั้งเยอะแล้ว 3 2 1แล้วค่อยๆกลับมาแล้วทำธนู
นอนหงายเหรอคะ
กลับมาทำธนู ธนูจำไม่ได้ทำยังไงใช่ไหม
นั่นมันคันไข่หรือเปล่า
<laughs> ธนู ธนู
ครูนี่ใช่อย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ มือสองข้างจับข้อเท้าแล้วยกดึงเลย ยกขึ้นลง ยกขึ้นลงก็พอ หรือถ้าใครไหวก็ยกหน้าหลัง ใครไหวก็ยกไปหน้าไปหลัง ถ้าใครไม่ไหวก็ยกขึ้นยกลง
ข้าง
ซ้ายขวาก็ได้ง่ายสุด ซ้ายขวาจะง่าย ถ้าหน้าหลังจะหนัก จะใช้กำลัง จับไม่ถึงเหรอ?
ต้องพลิกข้างใดข้างหนึ่งแบบค้าง